ครับมื้อนี้วันที่ 10 มิถุนายนนะครับพามาอัปเดต ครับ มาอัปเดตอินทผลัมสวนไทบ้าน นะครับว่า เป็นจั่งใดแล้วนะครับกำลังเริ่มเข้าสีแล้วครับกำลังเริ่มเข้าสี นะครับ ปลายเดือนก็ จะมีพอได้ชิมนะครับลูกค้า ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ แวะเข้ามาชมมาชิมได้นะครับ ปลายเดือนนะครับน่าจะออกได้แน่นิดหน่อยนะครับบ่หลายนะครับ นี่ครับเรามาอัปเดตเบิ่งนะครับ สำหรับต้นนี้ก็มีอยู่7จันนะครับ7จันใหญ่ๆนะครับ7จันใหญ่ๆครับเฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ประมาณ10 กิโลต่อจันนะครับ นี่ ครับ นี่ครับกำลังเริ่มเข้าสีนะครับ ลูกค้า เก่าลูกค้าใหม่นะครับที่สนใจ นะครับอยากจะแวะเวียนเข้ามาเบิ่งมาชม มาชิม นะครับ เนี่ย ครับ นี่นะครับสวนไทบ้านอินทผลัม 96 บึงกาฬ นะครับ นี่ครับสำหรับต้นใหญ่เฮาปีนี้นะครับ ยังบ่ทันได้ไปเปิด ผ้ารับแสงให้เขา ครับก็จะพามาเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะครับ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่ง ครับต้นนี้ก็จะมีอยู่ จันหนึ่งนะครับกำลังเริ่ม เข้าสีแล้วนะครับ สำหรับต้นนี้ก็จะมีอยู่8จัน นะครับ8จันใหญ่ๆคือกันนะครับ เฉลี่ยจันหนึ่งก็ประมาณ10 กิโลคือกันนะครับสำหรับต้นนี้ก็ได้ นี่ครับ ครับเดี๋ยวพามาเบิ่งอีกต้นหนึ่ง นะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ ก็ยังบ่ทันได้เริ่มเข้าสีนะครับ มื้อนี้ก็มีเวลานะครับ เห็นแสงแดดจักหน่อยก็ครับ มาเปิดผ้าเปิดถุงนะครับ เพื่อจะให้เขาได้รับแสงนะครับ เพื่อจะรับแสงได้เร่งความแก่ให้กับอินทผลัมของเฮานะครับ เพราะว่าสวนของเฮานะครับเฮ็ดอินทผลัมคุณภาพนะครับ ไม่แก่จัดเราจะไม่ตัดขายนะครับ ลูกค้าเขามาชมมาชิมได้ครับ ชิมแล้วแซ่บจั่งค่อยซื้อนะครับ ถ้ายังบ่ทันได้แซ่บ ถ้ายังบ่ทันได้ผ่าน เฮาก็บ่ขายคือกันนะครับ สำหรับอินทผลัมสวนไทบ้านนะครับ ของเฮานะครับ นี่ครับ สำหรับลูกค้าทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับ ที่เป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ก็ดีนะครับ ช่วงนี้ทางสวนเฮากะเปิดรับออเดอร์นะครับ เปิดรับออเดอร์ เปิดรับจองกันแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้าในเพจได้เลยนะครับ เข้าในเพจสวนไทบ้านอินทผลัม 96 บึงกาฬนะครับ ตาม Google Map มาได้เลยนะครับ สวนของเฮานะครับ อยู่ติดถนนชยางกูรปากคาดบึงกาฬนะครับ อยู่หลักกิโลเมตรที่ 96 พอดิบพอดีนะครับ ถ้าออกจากปากคาดไปบึงกาฬก็จะอยู่ทางขวามือนะครับ ถ้ามาจากทางบึงกาฬก่อนจะเข้าปากคาดก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ ติดถนนหลัก ติดถนนใหญ่เฮานะครับ ครับ พามาเบิ่งต้นอเมดดาฮานนะครับ ลงปลูกวันที่ 24 65 นะครับ มื้อนี้ก็ได้ลูกนะครับ นี่นะครับ ลูกสวยงาม ลูกโตมากๆ นะครับ พามาเบิ่งนะครับ ปลูกบ่ถึงปีนะครับ ปลูกบ่ถึงปีก็ออกลูกเฮาแล้ว เพราะมันเป็นต้นหน่อนะครับ จากต้นแม่เนื้อเยื่อนะครับ อเมดดาฮานต้นนี้นะครับ รอชมนะครับ รอชิมนะครับ อีกบ่นานนะครับ เขากำลังจะเริ่มเข้าสีนะครับ กำลังจะเริ่มเข้าสีแล้วนะครับ อีกบ่โดนนะครับ ได้ชิมรสชาติของเขาแน่นอนนะครับ ลูกใหญ่มากนะครับ ลูกใหญ่มากๆ เลยนะครับ มีอยู่สองจั่นนะครับ จั่นที่สามกะ นิดนึงนะครับ นี่ครับ อันนี้จันที่สองครับนี่นะครับ ถึงเขาจะต้นยังบ่ทันได้ใหญ่นะครับ แต่เขาให้ลูกที่สมบูรณ์มากๆนะครับ นี่ครับที่เราได้แต่งออก คัดออกมากนะครับ เหลือไว้กะนะครับ เหลือไว้นะครับ พอได้เบิ่งนะครับ พอได้ชมได้ชิมกันนะครับ ลูกใหญ่มาก ใหญ่เป็นเหรียญ 10 เลยล่ะครับ ลูกของเขานะครับ ใหญ่เกินต้นนะครับ โอ้ นะครับ สวยงามมากนะครับ โอเคนะครับ รอติดตาม รอติดตามนะครับ สวยงามนะครับ สุดยอดเลยนะครับ อาเมดดาฮานครับ นี่นะครับ นะครับ จันทร์ปลายฤดูนะครับ กำลังเริ่มเข้าสีนะครับ ปันเนี่ย
อันนั้นถูกแดดสวยๆ อะ ที่ของครูบีทำอะ เดี๋ยวพ่อมาเขาจะหั่นไปตลาด